วาชละทละวิสเมยขคันธปนากาติทันตาสันติเกยังเมื่อวาจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากโลยัมปทันตาธรรมสวนากโลยัมปทันตาธรรมสวนากโลยัมปทันตา สาธุสาธุเทพบุตรเทวดาแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าผู้บ้านเจ้าผู้เมืองปออุดมแม่นวลจันทร์มือนี้ลูกเต่าล้านมือสันวันดีมือนี้วันปอดที่ได้ย่อหมู่บ้านใหม่ หลังใหม่ก็ขอมาขำมาคูนมาเป็นสักขีพยานให้ลูกให้หลานอยู่บ้านหลังนี้ก็ให้อยู่ซุ่มอยู่เย็นเด้ออยู่เย็นเจนทุกข์ ให้เจริญรุ่งเรืองอย่ามีขอเข็นเอ็นหายได้มากับมากายมาเบียดมาเบียนเด้อสาธุสาธุสาธุ
หายหมดแล้ว
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สาธุสาธุ บูรพารสมิงพระพุทธคุณังบูรพารสมิงพระธรรมเมตังบูรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรขบยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร ขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังพวันตุเตระขันตุสุรขันตุ อาคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรขบยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังพวันตุเตระขันตุสุรขันตุ ทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรขบยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร ขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังปันตุเมระ วันตุเตระขันตุสุรขันตุ หรดีรัสมิงพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรขบยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร ขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังปันตุเตระขันตุสุรขันตุ ปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรขบยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร ขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังปันตุเตระขันตุสุรขันตุ พายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรขบยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร ขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังปันตุเตระขันตุสุรขันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรขบยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร ขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังพันตุเตระขันตุสุรขันตุอีสานรัศมิงพระพุทธคุณังอีสานรัศมิงพระธรรมเมตังอีสานรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเสนียดจันไรขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังพันตุเตระขันตุสุรขันตุ อากาศรัศมิงพระพุทธคุณังอากาศรัศมิงพระธรรมเมตังอากาศรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเสนียดจันไรขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังพระวันตุเตระขันตุสุรขันตุ ปัทวีรัศมิงพระพุทธคุณังปัทวีรัศมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเสนียดจันไรขอให้หายสูญไปวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังพระวันตุเตระขันตุสุรขันตุ โตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววเรโตสังอากาสิชันโตนังโตสะจิตตังนะไมไมหังพุตตากาโมละเพพุตตังธนะกาโมละเพทนังอธิกาเยกายายายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสควายมราชาโนทาเวสโนวรนังสุขังอรหังสุขโตนโมตยะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกราชโยพุทธาอัตวิสตินายกาสาเพปติตตามหังมัตตเกมเตมนุสราอิ โสขวายมาราชาโนทาเวสโนวรนังสุขังอรหังสุขโตนโมทยะชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกราชโยพุทธาอัตวิสตินายกาสเพปิติติตามหังมัตตเกเตสมุนทุสราสีเสปติติเตมหังพุทโธธรรมโมทวโรจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมนุลุโทสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติสมิงโมกลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันตลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอาภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิตสิงสุริโยอปพังคโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาตโกโสมหังวัฒนีนิจังปฏิสาธิคุณากโรปุณโนอังคุเลมาโลจะอุปาลีจนันสิทธิวลีเถลาปัจเจเมชาตานลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชชักขังปัจจโตอาสิวาไมอังคลุมาลกังคันธมาโรปฏิตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสีเสสาปกาลสันติตาชินานาวันสังยุตตาสัตตปากาลาลังคตาวาตาปิตาติสัญจาตาไปหิรัชตุปัทวะอาเสสาวินังยันตุอนันตชินาเตชสาวัสโตเมสกิเจนะสตาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัจจัมปิปิหาลันตังมหิจเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเมมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปทโวธรรมานุภาเวนะชิตาติสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเร ติ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุลาสีติตหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตจสาชยสิทธิธนังลาพังสุถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังวุธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจชีวะสิทธิภวันตุเตสาธุ